เฮ็ดจากมือว่านนะครับ นี่มือว่านใส่คนละเจ็ดอันบ่ถือพ่อโต ผ่านอองตัดผมเลยที่นี่ โอ้ ง่ายตู ง่ายตู โอ้ออกหนาหูครับหูอ่ะตูดไง ผมปาดพ่วงกับถึงด้วนหมูสามมาเลยถือของปาดองอือ นี่ครับแม่มาเลยดีนี่
เอาแล้วของกูอยู่ไหนวะ
นี่ดิ สวัสดีครับพบกับผมในช่องม่วนอิหลีขี้เกือบแตก นี่ครับ ดงหนูครับหมายเด็ดครับนี่สีพามาลุยใส่หมูนี้ครับกับดักคนละเจ็ดอันคือเก่าจากมือว่านครับ มือว่านบ่ได้พ่อเต็มครับมือนี้กับสีพามาลุยหมองนี้ครับมาเห็นหมองไม้ครับ ดงนี่เลยครับ ไปครับลุยครับนี่มาครับพานอองคือเก่าครับ พานอองพานพ่วงมือนี้
มื้อนี้ถ้าบ่ได้หนูสิขุดเอาหนูนะ
ล่ำอะพานพ่วงล่ำถา
มื้อนี้ถ้าบ่ได้หนูก็สิ
หลายเอง มันมากินหญ้าน้ำอันนี้นะสัตว์อืม
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นน้ำปลาหญ้าปลูกนะครับ นี่ตรงนี้มันก็มีห้อยทางมันมาด้วยครับ แต่มันมุนเมืดบ่หูใส่หมู่ไหน นี่ครับดูแต่ที่เอาน้ำทางมันตรงนี้เลย นี่ครับเวลาใส่ก็ ไหวออกเลยครับนี่ อย่าไปใส่น้ำทางมันแห้งด้วยครับ นี่ครับ คือไหวออกตรงนี้เลย นี่ครับ เวลาใส่กะข้างหน้าด้วยครับฝังขี้ดินไว้ด้วยครับพี่พีนาครับ แล้วก็ขุดหลุม ขุดหลุมไว้ นี่ครับขุดหลุมไว้ เวลาหนูมันมานั่งมันจะได้ลั่นเลยครับเวลามันหากินขุดกินเคลียร์กินมันจะได้ลั่นลงหลุมพอดีครับ นี่ครับ เหยื่อก็เหลือจากมือว่านนะครับ นี่มักสามมือแล้วด้วยครับ สูตรไม้ทองที่เราครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่เสกับแตงเรื่อยมันด้วยครับ แตงของน้ำรันแบบเร็วๆเลย อย่าลืมมัดไว้
เห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นแต่ทาง
เป็นทาง
เห็นแต่ทางมัน
กลางปลากระแนมหยากคอไปแน่ หมู่บ้านพี่ๆนานาก็บอกว่าลืมล่ำแม่นว่าครับมันค่อยคิด จือจะอีจะอีจะอีจีจะอีจะอีจะ ไปครับไป นี่ครับพานอองดักหนาหู้แม่นวะครับผมสีเอาหนาแป้วครับ นี่ ดวลกันกับพานอองเลยครับนี่ นี่ครับเห็นแป้วมันบ่ครับนี่ นี่เห็นบ่นี่ ดวลกันกับพานอองเลยเด้อครับนี่ ผมก็สิเอาหนาแป้วมันเด้อครับผมบ่มักหนาหู้ ไอ้น้องพานออง
เอาเฟืองมาอุดเลยบ่
เอาเฟืองอุดไว้
ให้มันออกไปทางหู
เออมันออกทางหูเนาะเฟืองอุดไว้เนาะ เฮ้ย คืนนี้รู้กันครับ
นั่นนั่นทางอยู่นั่น
นี่เดี๋ยวหนาโห้แบบนี้เลยโอ้หนาแป้ว เป็ด นี่ที่ไปใส่
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโปรตีนไม่ว่าจะเป็นหญ้าแขกหญ้า
เดี๋ยว
ตุ๊กแก หรือว่า
เอามินมินเลย เออ มินบ่ มิน มาไป
มามาด่วนน้ำ
นี่ครับใส่เสร็จก็อย่าลืมมัดไว้ด้วยครับ
ส่วนเขาหนาแป้วครับหนาหู้ครับ
ง่ายทุ่ง รับนี่ก่อนไป
ผมสิขามทางครับ
เอได้เอได้เอติงไปครับ
เขาหนาแป้วหนาหู้ผม
แก่เคล็ดจากมือว่านนะครับนี่มือว่านใส่คนละเจ็ดอันบ่ถือพอโต้ ผ่านอองตัดผมเลยที่นี่ เออ นี่ก็ให้ผ่านอองแก่เคล็ดไหมหนาหู้เลยมือนี่เบิ่งครับโอ้ยงูกลางป่าหญ้าปูนี่ครับ นี่ครับ ให้ผ่านอองใส่ให้เบิ่งนะครับนี่ อืมเอามินมินเลย <laughs> นี่ครับมาผ่อหูด้วยครับนี่กำลังผ่อหูมันแบบมีแต่ทางเต็มเลยน่าจะหนูรุ่นๆเลยครับนี่หนูบ่ใหญ่ดอก หูน้อยๆนึง นี่ครับผมกะสีใส่ให้เบิ่งประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมผมกะสีหาหมองเลาะใส่ก่อนใส่กับดักคนละเจ็ดอันนะครับกับพานองมือนี้พานพ่วงกับบ่มีกับก็เอาของพานองไปใส่สามสี่อัน เอามือนี้ด้วนหมูคนละสองสามอันเอาแจกหมูใส่มือนี้ แต่ก็บ่รู้ว่าสิมีแต่มีผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมบ่ด้วยครับก็รอลุ้นอีกทีครับ หมองนี้ก็เป็นสระเด้อครับสระระหว่างทางเด้อครับนี่สระระหว่างทางมาหน้าบ้านผมครับอันนี้ก็ มันมีปลาอ่อยเก่าอยู่หม่องนั้นห้อยเขาตัดเสร็จ ก็ลองมาเบิ่งกับมีหนูมาอยู่พานอองบอกว่ามั่นใจบ่พานออง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฝนตกไหม
ฝนตกนะ <laughs> อู้รูปโลครับพานอองตัดผมใหม่เอ้ยเบิ่งครับ
ของแท้ครับ
สงสัยมาเปิดเปิดแหกผมหมาเอาใหม่ได้เลยดิ
แกแกบ่นไว้เมื่อวานบ่ได้หนู
มื้อวานก็มีพี่ๆนานามาคอมเมนต์บอกว่าอู้บ่เห็นล่ำให้เบิ่งเลยมื้อวานพานอองล่ำให้เบิ่งไง
ตัดผมแกบ่นแล้ว
ตัดผมแก่บนแล้วมือ <laughs> บ่ได้หนูมื้อวาน <laughs> พานอองตัดผมแก่บนเลยครับมื้อวานนี้ อู้ เสียดายแห่งน้ำหล่อประวัติศาสตร์เลยเนาะเฮา
เปิดอีโมงเด้อสาว
อืมสาวกรีดเลยได้กับพานอองเปิดเปิดหมวกอีโมงออกนี่
บ่ต้องมาได้มั้ง
บ่ต้องมัดนะหูมัดแหน่ตกน้ำได้ ตอนนี้ก็เป็นสระหน้าบ้านผมเองนี่นะใส่เหรียญแถวบ้านครับก็เลาะหาใส่นิดๆน้อยๆพ่อได้ทำคลิปให้พี่ๆนาๆได้ชมด้วยครับนี่ นี่ครับสระ ไอ้พนองล้ำเบิ้ง หันหันหามาเบิ้งโซ่ทรงผมรอเบิ้งเอ้ยหนวดเข้าหายหมดเลยเอ้ยไปเห็นเขาอีกว่าสายสืบอีกที่นี่ ไปครับเดี๋ยวใส่อีกก่อนครับ
มันมันจะทำนั่นบ่ ธรรมชาตินะเก้าเราไม่เคยเจอหมอกอะไรแบบนี้มาก่อนเลย บอกเลย ไม่นะซาร่า มีคนเขาไม่เข้าเข้ามากัน
อืมเปิดไปเลยไปกระไดแค่ไหน
เอาแต่พาไปเลยช่วง หืม แต่พาแล้วเลย อย่าพาเล่น เออสองไงสอง
สวัสดีพี่พี่นานาต้นเสาทุกกูทุกคนครับอันนี้ก็ ต้นเสาก็จะพามากูกับดักนั่งกันครับหมองนี้ครับป้าหยาปูครับ ใส่คนละ หกเจ็ดอันครับ แล้วก็เลาะไปใส่หมองป้าอ้อยหมองนั้นอีกสามอันครับไปพอป้าอ้อยข้างหน้าบ้านผมเองแหละครับไปเจอว่า มีหนูบอกก็เลยยางไปเบิ่งกับพานอองก็ใส่ไว้สองอันอยู่นู่นครับหมองสุดท้ายหมองนี้ก็เป็นหมองหยาปูนะครับไปครับไปกูน้ำกันครับ ลุย
เฮ้ยกัน
ถือว่าพันปู เฮ้ย พันป่วงมาถือครับมองนี้ด้วนหมู ด้วนหมูกับพันป่วงครับมองนี้ คนละอัน โอ้ง่ายทุ่งอุ้ยปีทองลางางเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยล่ำอีกก้อนล่ำอีกก้อน จะจะไอจะจะไอจะเออ หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วครับ เออ ฮะ อืมนี่ครับ หมาอีกแล้วครับอุ้ยง่ายทุ่งง่ายทุ่ง
งามอยู่ใส่อัน เดี๋ยวไปเบิ่งของกู
โอ้ ไปครับเดี๋ยวพาพี่ยามึงในอีกครับ
เรียบร้อย
โอ้พูน
โอ้ลายมองเว้ย
โอ้กินอยู่แต่บลันพูนเขาเอาข้าวเปลือกไปกิน
ฮะ ยูทูบเลยจ้ะดู
เอาพวกแค่เด็กสามไม่หมูอ่ะ
เออแล้วไอ้จุ๊บก็อยู่นั่นน่ะ
ที่ว่าไหนที่
เอาตอนนี้ก็เถียงมูเรื่องกับดักเด้อครับเอา
จุดไป
โอ้หนาแป้วก็บอกมาถือแนวสาด้วนมู ถือของเจ้าแล้ววะ
มึงไปปีนหูหน่อย
เบิ่งปินหูเฉยโอ้มัน
เออเรียบร้อยพี่
เรียบร้อยแล้วเออถือของป้าดอง โอ้ออกหนาหูครับวัวโตดไง ของป้าป้วงกับถือด้วนหมูสามมาเลยถือของป้าดองอือ นี่ครับแม่มาเลยทีนี่
เอาแล้วของกูอยู่ไหนวะ
นี่ดิ โอ้ใจเองเอออ้วนตุ๊บเลยวะ อู้เสียล่ำมึง
เนี่ยนี่
ล่ำอ่ะบอสเด้บอสเด้ดิ ล่ำอ่ะ
เราไปปลวง
ล่ำอ่ะเอเอล่ำอ่ะพาดป่วง
ลั่นยังหนูไม่ได้น้ำเขา
โอ้แม่มันออกทางของป้าดองโว้ผมอุตส่าห์ออกนาแป้ว
พูดหน่อยเพียงพูดยัง
หูหน่อยๆคือเฮ็ดตัวใหญ่เท่วะ ผมอุตส่าห์ดักหนาแป้วว่าแต่มันสิออกหนาแป้วเด้อครับนี่มันมาถมไว้ขึ้นเฉย โอ้เสียดาย
พยายามตะกร
เฮ้ยมันต้องมีครูมัน
ไปรูปไม่ปั๊ม
อืม
สองมือ
เนาะ หนูหลายอยู่นี่ ปลานี่
แล้วคุยหนึ่งเนี่ย
เออ ไปครับเดี๋ยวพาไปกุยครับ
ของแขกเขาอยากหมู่ไล่นะคนก็คือนะ
ยามเช้าสดชื่นเสมอ บรรยากาศครึ้มฝน ฮะ
ได้ใจยัง
พวกนี้มันต่ออย่าง
คุณจะต่อสู้หวะหู้เลยนี่ พักร่วงเลย
ถือกล้องคอยเลย เอารุ่นรุ่นรุ่นตานี่ โอ้เสือกตึงโอ้ยเสือกตึง พาน้อง น้องเจ้าถือก็
เย็น
นอนเนียนนะ
อืม
โอ้ท้ายเบิ้งเสือกตึงปื้อเลยวะ จะจะเอาจะเอาแต่วันนั้นเห็นดูเลย
มางูเหลือมอีกแล้ว
ไหนวะ
เอ้า
โอ้ ง่ายตูง่ายตู หลับอีกก่อนหลับอีกก่อนเอ้ยพี่พี่น่ะน่าเห็นผมล่ำเห็นไหมครับหมู่บ้านมันนี้ล่ำอีกก็ได้ครับพันป้วง ล่ำอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
ฮะ
เอ้ยหมาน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 
สำลูกสร้างอยู่ สำลูกสร้าง
ดึงมากกูอยากเป็นลูกแกมันนะ
เยี่ยม นี่เออนี่มือมานี่แล้วครับอือ อันนี้ขางซ้าครับใส่ไปคนละอันกับผ้าน้องของผ้าน้องมาถือครับถือของผมครับ ง่ายทงมันจะ เฮ้ยง่ายทงเลยครับพี่น้องหมานหมานไปครับ ไอ้ของเจ้ากูแล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นปลาอ้อยสุดท้ายนะครับผมใส่ไปสองอันมันใจเองไปไหนก็ถือผมมา โมเมนต์มันใจอย่างนั้นหรอกครับหน้าหู้ใส่ไปสองอันเลยครับ เป็นไหนก็ได้ล่ำเท่ๆเลย ล่ำมีลีเลยนี่มันใจแห้ง ใส่ไปสองอันสุดท้าย นี่เลยนะ นี่ โอ้ง่ายทอง <laughs> โอ้ อาจองครับอาจอง ว่าแล้วมันใจแม่นอีหลี
อืม
<laughs> นี่หูหูมันน้อยๆแล้วมันกัดปลาอ่อยไม่ไหมเลยครับนี่ โอ้หมด หนูปลาอ่อยครับอันนี้ เฮ้ยหนูบ่มีหาง เฮ้ย หนูบ่มีหาง
อีกุด
โอ้ หนูปลาอ่อยครับ ถืออันหนึ่งอันหนึ่งบ่ถือ หมดครับไปครับ นี่ครับผลงานรอบเช้าครับผมก็มีผลงานในพีพีนานาได้ชมสีหางครับนี่ครับโอ้ผ้าน้องดีก็ได้อยากไงเขาใส่หนาหู้แต่ผมใส่หนาแป้วด้วนกันถือมัน มันออกทางหู้ออกทางของผ้าน้องเหมือนแป้วมันมาถมไว้ตอนเช้า โอ้ยว่าแต่สิมีครูมันอีกเนี่ยมีแค่หางหนึ่ง แต่กับหมานอยู่ครับใส่คนละหกอัน ของผมใส่หกตอนแรกว่าแต่ใส่เจ็ดยังไปนับไปนับมาเหลือหกอันครับ ของพานอองกับหกแต่พานอองได้แต้มหนึ่งผมได้สามครับ คลิปนี้ก็มีผลงานในพี่ๆนานาได้ชมอยู่นะครับ ล่ำอีกก่อนครับล่ำอีกก่อนหมู่บ้านมาได้ล่ำหลายมันมาถึงหนูมือนี้เอาจนได้ครับพานอองตัดผมแก่เคล็ดเลย <laughs> ไปครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำเนยนะครับเดี๋ยวกะรอฝนฟ้าอากาศดีๆก่อนครับผมบ่ลืมหรอกครับผมสิไปฉลองหาพัน subscriber บ่มีไปฉลองผมผมฉลองเองครับ เดี๋ยวก็สิพาไปฉลองขางโพ้นเลยครับดักหนูกินขวหนูย่างหนู เดี๋ยวรอโอกาสดีๆก่อนครับก็มีพี่ๆนาๆมาคอมเมนต์อยู่ครับว่าถึงหาพันกว่าแล้วครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมผมน้ำเนยด้วยครับคลิปหน้าสิพาไปรอทางใดอีกก็ติดตามกันไว้แน่ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับขอบคุณครับ ง่ายท้อง อือโตดโต เนื้อหนูแฮมทะโล